สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมชื่อนายนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมได้มาฟังไปดูวิธีการใช้งานวิทยุแบบออโต้ที่อยู่ใน Isuzu D-Max กันนะครับว่าใช้งานยังไง Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม นี่หน้าจอเหมือนกันหมดเลยนะครับ วิธีใช้งานก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ รุ่น เอส ดี เอ แอล ดี เอ รุ่น Z จะมีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วรวมถึง X Series ทุกรุ่นนะครับ แซด พี ตัว M และ V Cross จะมีหน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะ วิธีใช้งานเหมือนกันต่างที่ขนาด เจ็ด กับ เก้า เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะ วิธีการใช้งานสตาร์ทรถมาปุ๊บจะเจอหน้าจอนี้เป็นหน้าจอแรกให้กดไปที่ตกลง ตกลงแล้วเจอคำว่าวิทยุกดไปที่วิทยุนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วฝั่งซ้ายมันจะเขียนว่าออโต้ไว้นะครับแล้วพร้อมแว่นขยาย ถ้าเราต้องการหาสถานีนะครับ เราเปิดเพลงดังไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันติดลิขสิทธิ์นะ นี่ เราจะกดไปที่แว่นขยายปุ๊บแว่นขยายเห็นไหมครับ มันจะมีแว่นขยายกับรูปสีเขียวสามเหลี่ยมนะครับ มันจะรันหาสถานีที่เราต้องการเห็นไหมตัวนี้ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า มันจะหยุดไว้ประมาณ สามถึงห้า วินะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนสถานีใหม่ ถ้าเราเจอสถานีเราต้องการปั๊บให้เรานี่ครับ เก้าสิบสี่ มันเรียกมา เก้าสิบสี่ เราเจอ เราจะฟัง เก้าสิบสี่ เรากดจึ๊บสามไปรูปสามเหลี่ยมจะหายไปนะครับ อ่า ถ้าเรา เก้าสิบสี่ มันมีโฆษณาหรือว่าเราไม่ชอบตรงนี้นะครับ หรือว่าเพลงที่เขาเปิดมาเนี่ยมันน่าเบื่อ ให้กดไปที่แว่นขยาย ถ้าเจอรูปสามเหลี่ยม แสดงว่ามันกำลังค้นหาสถานีใหม่ให้เรานะครับ พอได้สถานีที่เราต้องการปุ๊บให้กดไปที่แว่นขยายอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่แว่นขยายอีกรอบหนึ่งและสามเหลี่ยมจะหายไป นั่นคือ เราต้องการฟังสถานีนี้นะครับท่านผู้ชมนะ จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่มันมันจะรันหาถ้าเจอรูปสามเหลี่ยมแสดงว่ามันกำลังค้นหา มันจะค้นหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราไม่ไม่กดซ้ำให้รูปสามเหลี่ยมหาย มันก็จะไปเรื่อยๆเห็นไหมตัวนี้เก้าสิบห้าจุดสองห้าเนี่ยเนี่ยมันก็จะไปเรื่อยของมัน นี่นี่มันจะไปเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ละถ้าเราไม่กดอะไรเลยมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมนี่มันจะเลื่อนนี่เก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์มันนี่เจ็ดห้าละมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าเราเจอปุ๊บให้เรากดปุ่มแม่ขยายและรูปสามเหลี่ยมจะหายไป นั่นคือเราต้องการฟังสถานีนี้นะครับ นี่คือง่ายๆสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ